การที่เรามาสวดมนต์แล้วเราเป็นคนหลงหลงลืมลืมนี่
ดีฮะถูกทางแล้วทุก
ถูกแล้ว
ถูกฮะ
ลืม
ลืมมันจะลืมบางเรื่องบางเรื่องมันไม่ลืมหรอกครับ
อ่าบางเรื่องก็ไม่ลืม
เรื่องที่มันแน่นๆไม่ลืมไม่ลืม <laughs> เรื่องจิ๊กจิ๊กจ๊อกจ๊อกเนี่ยมันจะลืมอยู่ทุก
ครับ อ่า บทสวดมนต์นะครับหลวงตา ที่ว่าบางบทเนี่ยเขาสร้างมาเพื่ออ่ะอย่างบทนี้เป็นบทเมตตาบทนี้เป็นบทป้องกันบทนี้เป็นบทแบบ ใช้ ปราบปรามอะไรอย่างเงี้ย
มันมันเป็นกำลังจิตเฉยๆไม่มีอะไร
อืม
บทเมตตาคือตัวเองเมตตาตัวเองก่อนนะ
ครับ
คนที่เมตตาตัวเองได้คือไปที่ไหนครับมีคนเมตตา มันทรงความเมตตากับตัวเองไว้ ไม่คบในอารมณ์ที่ไม่ดีทุกชนิด
อืม
พอมันเกิดกระทบก็กลับมาอยู่กับ การแผ่เมตตา
ครับ
กลับมาอยู่การสวดมนต์
อืม
มันก็เลยมีความสว่าง
ครับ
สายใยกับเมตตามันก็เลยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อ่า
ถ้าผู้ใดเมตตาตัวเองในอนาคตคือเป็นผู้ที่ มีความเมตตามากสุดๆเลย
ครับ เมตตาตัวเอง
ต่อให้ท่องยังไงก็
ครับ
ถ้าอารมณ์ยังเสียมีใครเขาเมตตาไหมเอา
อ๋อ
ไม่มีหรอกโจ เขามองเขาก็หงุดหงุดหงิดแล้วแหละบางทีอารมณ์หงุดหงิดเนี่ยขณะเราอยู่ใกล้ๆเขาเรายังรู้เลย ใช่ไหมไม่นั่งใกล้ๆหรือมันอยู่ใกล้ๆเรายังรู้ว่าที่ใหญ่นี่อารมณ์เสีย บ่อย เราควบคุมอารมณ์ไม่ได้มันเป็นมันจะมีความรู้สึกไง
ครับ
คือคนเนี่ยมีความรู้สึกทุกคนแหละ มีรูปมีนามตาเห็นเนี่ยจิตสัมผัสนามธรรมมีความรู้สึก แต่มันเป็นทางโลก แต่ถ้าเรามาสวดมนต์ห่างจากโลกบ่อยๆอ่ะ ความรู้สึกในนามธรรมก็ต้องมีความรู้สึกเนี่ยไปไหนก็จะมีความรู้สึกเอ๊ะใครเดิน เดินเดินตามมีความรู้สึกข้างหลังเนี่ยเวลาเดินออกไปเนี่ยมีความรู้สึก มันก็ต้องผีแล้วล่ะ
<laughs>
หรือไม่ก็คนนะมีความรู้สึกนะคือจิตมันกลมๆไง
ครับ
มันมันมองในรอบทิศทาง
จิต
ข้างหลังคือความรู้สึกข้างหน้าคือเห็น ข้างๆเห็นข้างหลังคือความรู้สึก
ครับ
ความรู้สึกตรงนี้ในอนาคตนะมันจะรู้ไหมอ่ะทั้งไปผู้หญิงผู้ชายผีมาระดับไหนมันก็รู้ไปหมดแหละ
ครับ
คือเรียนไง
จิตมันเป็นกลมๆนะ
ใช่
เหมือนเรานั่งอยู่นะหลวงตาแล้วเรานึกถึง หัวหัวแม่โป้งเราที่เท้าจิตมันก็อยู่ตรงนั้นนะ
ถูก จิตอยู่ตรงไหน มันอยู่ทั่วไป
อยู่ทั่วเลยอะ
ใช่ถ้าจิตเราอยู่กับหลวงปู่ เวลาเขา แทงเราเราก็มีความรู้สึกว่าจิตเราอยู่กับท่าน
โอ
แต่พอมันออกมามันก็ตายนะ
้
พอเข้ามาก็โอ้เจ็บแล้วล่ะ
<laughs> ครับ
เหมือนเรา เหยียบ เหยียบไอ้ตะปูหรือเหยียบอะไรเงี้ยเราไม่มีความรู้สึกเพราะเรา
ครับ อืม
ไม่เห็น
อ๋อแต่พอเห็นเลือดเท่านั้นแหละ
เออพอเห็นเลือดเอาเจ็บแล้วจิตไปอยู่กับขาแล้ว
อ่าเหมือนตอนคุณหมอจะฉีดยานะแล้วเขาฉีดแล้วเขาฉีดไม่เข้านะ
จิตอยู่กับพระ
เพราะตอนนั้นกลัวแล้วไปอยู่กับพระ
ถูก
อ๋อ
มันจะไม่เข้า มันสายใยจิตกับพระมันเป็นสายใยเดียวกัน
ครับ
มันเป็น มันกลัวเข้าใจไหมมันก็เลยเข็มเลยงอ
เข็มงอเลยโอ้โหนึกว่าเราเหนียวในคงกระพันเนี่ย
ใช่ มีเยอะ มีเยอะมากแล้ว
ครับ
คนที่ห้อยพระน่ะ
ห้อยพระหลวงตาเนี่ยฮะ
ใช่ ห้อยพระองค์อื่นก็มีถ้ากจิตเขาอยู่กับพระจริงๆเขากลัวจริงๆอ่ะ
อ๋อ
เข็มมันจะ งออย่างนี้เลย
โอ้โห
มันเป็นเนื้อเดียวกับจิตไงความกลัวไง
ครับ เรื่องเหล่านี้มันก็ มันก็เหลือจะเชื่อเหมือนกันนะครับหลวงตา
มันไม่เหลือเชื่อหรอกตุมันเป็นสภาพของความเป็นจริงถ้าคนเห็นบอกโอ้โหสุดยอดเลยจริงๆมันเป็นตามธรรมชาติ
ครับ
จิตเนี่ย
อืม
การฝึกจิตไม่ใช่ฝึกง่ายๆนะพูดถึง จิตจริงๆตัวเราจริงๆเนี่ย มันเคยหยุดคิดหยุดนึกที่ไหนล่ะ ไม่เคย
ตลอด
เกิดเกิดดับดับอยู่งั้นน่ะ นอนมันก็ฝัน ถ้าไม่ฝันไม่บันทึก มันคือพักจิตมันพัก หรือไม่ก็นั่งสวดมนต์แล้วมันหายไปคือพักแล้วล่ะ ถ้านั่งนิ่งๆเอาไม่คิดอะไรเลยทำได้ไหมอ่ะ ขนาด นอนเนี่ย จออยู่กับมันอยู่เนี่ยเฮ้ยจะมันหลับยังไม่รู้แล้วหลับเมื่อไหร่เลย
ครับ
เวลาเราโกรธเนี่ยสะสมมากๆเนี่ยมันยังตามไม่ทันเลยรู้ป่ะ เวลาโดน ลมปั๊บความรู้สึกขึ้นเลยอ่ะ พอไปแล้วอ้าวตายหาแล้วกูมาสวดมนต์ตั้งนานนะ <laughs> อารมณ์ยังเดิมอยู่เลยก็ถูกมันไวไงเออมันควบคุมยากไงทีนี้ถ้ามันควบคุมได้เนี่ยมันก็โอเคแล้วแหละ สุดยอดมันเลยเนี่ยเหนือเหตุเหนือผมไปเลยแล้วทีนี้มันก็เริ่มสร้างบารมีแล้วเริ่มคิดแล้วกูจะเกิดมึงตายแล้วกูจะเกิดไม่เกิดกูจะไปไหนนู่นแล้ว มันเขาจะมานั่งสวดมนต์ทำไมสวดมนต์ภาวนาทำไมอ่ะ อย่าไปเชื่อเขาบอกไปอ่านหนังสือแล้วจบ สำเร็จนะหลวงตาไม่เชื่อ
ครับ
ขนาดสมัยพระพุทธเจ้านะ ท่านเทศใน คนฟังตั้งเยอะนะสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งดับยังฟังไม่เท่ากันเลยบางคนฟังปั๊บอ้าวเป็นโสดาแล้ว เป็นได้ยังไงเพราะสายใยเก่าเขามีพอฟังปั๊บก็รู้เลยฟึบขึ้นมาเลย นี่เขาเรียกว่าสายใยนะ บางคนฟังอย่างเราเนี่ยฟังทั้งวันกูก็กูก็ยังเป็นกูอยู่นะ <laughs> รู้ว่าหนึ่งเกิดแล้วดับนี่รู้ไม่มีใครไม่รู้หรอก
ครับ
แต่มันไม่มี มันไม่เคยฝึกมา
อืมมันไม่เข้า
มันไม่ <laughs> รู้อยู่ รู้ไม่มีใครไม่รู้หรอกก็ดีไม่ก็รู้ไม่ดีก็รู้รู้
ครับ
แต่มันบังคับไม่ได้ไงคือไม่ได้ฝึก
เป็นเลยเป็นแค่โซดา ยังซ่าอยู่
ก็อยู่อยู่ตามร้าน กินแล้วก็ซ่าอะไรประมาณนี้ หลวงพ่อหลวงพ่อท่านสอนให้ เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
จริงๆท่านว่าเองไม่เกิดได้ยิ่งดีท่านบอกไม่ต้องไม่เกิดหรอก เองไปเป็นพุทธเจ้าหรือเป็นพระปัจเจกหรือเป็นอะไรก็ตามมันก็ไม่เกิดเหมือนกันแหละ แต่มันเท่ตรงที่มันมีพวกเยอะอันนั้นนะ ประมาณนั้นแหละ ระหว่างที่เองเวียนว่ายแต่เกิดมันเท่หน่อยเองฮะใช่ไหมมีพวกเยอะ
ครับ
มีพวกเยอะพวกเองก็มีปัญหาเยอะอันแหละ อ้าวเองต้องทนไง
มันดีไม่ดีนะ
เองเองพวกเยอะเองก็มีปัญหาเยอะเพราะคนมันมีระดับไม่เท่ากันไง
อ๋อ
บางคนก็มาจากข้างล่างบางคนก็มาจากข้างบนบางคนก็เวียนล่างอยู่งั้นแหละ
อืม
ขึ้นมามนุษย์กูก็ <laughs> ยิ่งยุคนี้แหละลงล่างเยอะเลย กูก็เวียนล่างอ่ะแหละบางคนก็เวียนบนไง มันต่างกันนะ
แล้วเราก็ต้องช่วยพวกพรรคพวกเรานะ
อ้าว โพธิสัตว์ไม่ช่วยได้ยังไงสุ หลวงพ่อท่านบอกว่าเองทำบุญกับข้าแม้แต่บาทเดียวนะ
อ๋อ
<laughs> ว่าครั้งเดียวในชีวิตเองอะกี่ภพกี่ชาติเองไม่เคยข้าเห็นเองเองข้าก็ช่วยเองได้แล้ว
ครับ
มันเป็นสายใยแห่งกรรมไง เหมือนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยเวลาท่าน
อืม
เทศใครเนี่ยผู้ที่มีความเกี่ยวข้องก็ต้องไป ต้องไปเกื้อกูลเกื้อกูลเขานะ อย่างพระนะเห็นไหม
ครับ
ในในพระไตรปิฎกอ่ะ นี่คือสายใยแห่งกรรม
อ๋อเพราะเหตุนี้ทำไมบางคนถึงรู้สึกผูกพันกับคนนี้
ใช่
ต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนนี้เอ็นดูคนนี้
ใช่ ใช่
อืม มันมีเหตุและผลของทุกทุกอย่างนะ
มีมันไม่มีอะไรไร้เหตุไร้ผลในการเวียนว่ายตายเกิดมนุษย์สัตว์วิญญาณเนี่ยมันไม่ได้ไปไหนหรอกท่านบอก
ครับ
ไม่เป็นมนุษย์ก็เป็นเทวดาหรือพรหม มนุษย์กับสัตว์อยู่ด้วยกันหรือมันก็ข้างล่างก็เวียนไปอย่างนี้แหละ อบายภูมิมนุษย์ข้างบน
ครับ
เวียนไปก็เวียนมาเวียนโดยกรรมมาเถอะ
อ่า
เหมือนท่านอธิบายว่าชาติปัจจุบันเนี่ยคนในโลกเนี่ย มันเกิดมารับเศษกรรม แล้วมันก็ทำใหม่ รับเศษนะจ๊ะ แล้วก็ทำใหม่กูอยากทำดีไม่ดีก็เรื่องของกู
ครับ
<laughs> อยู่ที่ภพชาติอยู่ที่ อยู่ที่ บริเวณที่เขาเกิดเนี่ยครอบครัวเป็นอยู่ที่ ยุคสมัยประมาณนั้นแหละเนี่ยอย่างยุควัตถุเจริญเนี่ย
ครับ
มันก็ไปตามนั้น คือไปตามกรรมอ่ะไม่ได้มาฝึกกรรมฐาน มันก็ไปตามกรรมพอตายแล้วมันก็ไปตามกรรม ไปตามอารมณ์สุดท้าย คือมันกอกลับไง เราบันทึกกรรมอ่ะบันทึกตั้งแต่จำความได้ไง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทำกรรมอะไรก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย ทำไป โลกมั่งโลกซะส่วนใหญ่ยุคนี้ พอตายแล้วก็ไปตามกรรมคืออารมณ์สุดท้าย ไม่ข้างบนกับข้างล่าง หมดเสร็จแล้วมันก็มารับเศษกรรมในเมืองมนุษย์แล้วก็ทำใหม่
นี่เราโอ้โห
ท่านบอก <laughs> ก็ถูกแล้วไงตุ
แค่เศษกรรมนะ
เศษนะเนี่ยเศษนะ
โอ้โหสงสงสัยเศษหนูจะก้อนใหญ่
ตายแล้วก็ไปรับกรรมตรงๆเลยนะ เกิดมาอีกทีก็รับเศษด้วยนะ
โอ้โห
ประมาณนี้แหละ แต่ยุคปัจจุบันท่านบอกชาติเนี้ย เองอย่าประพฤติ เองต้องไปตามใจ เองอยากเกิดก็ได้ไม่อยากเกิดก็ได้เองจะเกิดกับพอตายปั๊บเกิดเข้าท้องเลยก็ได้หรือเกิดกับคนตายก็ได้มันต้องเข้าท้องก็ได้นี่คือพุทธศาสตร์ท่านบอก อ้าวก็ถูกแล้วถ้าเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดนะ มันกลัวไหมเอา
ครับ
มันไม่จะไม่กลัวหรอกฮะ เพราะไหนๆก็ตายแง่แก่อยู่แล้วไง แล้วก็เกิดแน่นอน <laughs> ถ้าเราฝึกเราสามารถจะกำหนดได้ไง
ครับ
กำหนดเป็นหญิงก็ได้เป็นชายก็มาหล่อก็ได้เลย เอาหล่อแบบไหนก็ได้ ท่านบอกเองเองเคยเกิดแต่ตายในพระเจ้าปัจจุบันเนี่ยโอ้โห ถ้าเองทำ ชาตินี้มันชินชินเนี่ยนะเองกระจายเนี่ยรูปลักษณ์ข้าเนี่ย แนวทางของข้าเนี่ย <laughs> เกาะไว้เลยท่านบอก
เกาะไว้เลยนะครับ
ใช่เกาะเกาะข้าไว้เลยเพราะข้าบารมีเยอะ
ครับ
โอ้ยสมัยท่านอยู่นี่ชี้ปั๊บเห็นปุ๊บเลยนะตุ
เห็นเป็นภาพเลย
ใช่ เองก็ทำได้ท่านบอก ถ้าเองฝึกนะ แต่เองไม่ฝึกแค่นั้นเองเกิดมาแต่ละภพแต่ชาติเองก็ติดละ ยังไม่ยอมฝึกไง ติดโน่นติดนี่ก็ไม่ฝึกอ่ะพอเองใกล้จะตายเองอ่ะโอ้โหฝึกไม่ทันแล้ว ก็ยังดียังฝึกอยู่ท่านบอกบางคนเนี่ย ไม่ฝึกเลย ไม่เข้าใจเลยปฏิเสธด้วย ช่วยอะไรไม่ได้ฮะ
อืมครับ อย่างเรื่องของจิตสุดท้ายนะครับหลวงตา การที่เราจะฝึกจิตสุดท้ายเนี่ย ต้องฝึกจากไหน
นี่ไงสวดมนต์เนี่ย จิตเราควบคุมธาตุทั้งสี่เราอยู่นะ จิตเราคือรูปคือนามธรรมนะจิตอ่ะ มันมัน มันอยู่กับรูปธรรม รูปกับธรรมนามกับธรรม เขาเรียกว่ารูปนาม คือกายกับจิตนั่นแหละ จริงๆแล้ว
ครับ
มันตอนมันเกิดมันเกิดพร้อมกัน เขาเรียกว่าปฏิสนธิคือเกิดในท้องมารดาพร้อมกันนะ ไม่ใช่ไม่เกิดพร้อมกันนะเกิดพร้อมกันนะ บิดามารดาแล้วตัวเองด้วยโลกวิญญาณและมนุษย์ มันมนุษย์เนี่ยสามารถจะกำหนดไปได้ไปเกิดได้กับวิญญาณ พวกเทวดาหรือพรหมหรือวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับ คนคนนั้นน่ะที่มีท้องอ่ะมันก็จะเข้าท้องไป พอเข้าไปเสร็จมันก็มีรูปแล้ว มีนามแล้ว <laughs> เข้าใจคำว่ารูปนามไหมเออทีนี้เวลาออกเนี่ย รูปมันไม่ไป มันไปแต่นามธรรม คือจิตคือวิญญาณคือความรู้สึก คืออธิสมกายคือนามธรรมที่ควบคุม ควบคุมรูปธรรมอยู่เนี่ยมันออกมันออกเพราะ
ครับ
ควบคุมไม่ได้
ครับ
โดนของแหลมของมีคมโดนพิษโดนของมีพิษแก่ชรา
อืม
ควบคุมไม่ได้ มันก็ออก ที่พุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์แหละ ไม่ใช่ทุกข์เพราะผัวทิ้งเมียทิ้งแล้วทุกข์นะไม่ใช่ อันนั้นทุกข์ทำเอง
ครับ
ก่อหาเรื่องเอง ทุกข์จริงๆเนี่ยทุกข์คือการตายแล้วเกิด
อ่า
ออกจากร่างเนี่ยมันทุกข์ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ไง
ครับ
มันต้องออกไง ถ้าเราไม่ไม่ฝึกแล้วออกไปไหนอ่ะ มันก็ออกไปตามอารมณ์สุดท้ายไง เนี่ยท่านให้พิจารณาเนี่ย สวดมนต์ทำไมอ่ะ
ครับ
เพื่อต้องการความเคยชินสายใยกับพุทธมนต์
อืม
พอเรา จะตายมันบีบเราเนี่ยสายใยมาไหม
ครับ
มา ไม่ให้มันบีบเราด้วยเราไปก่อน ก่อนที่เราจะเป็นทุกข์อ่ะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวมันทนไม่ได้ <laughs> ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ไง
ครับ
มันต้องออก
เพราะฉะนั้นจิตสุดท้ายเราก็ดูจิตปัจจุบันเราเนี่ยฮะ
ถูก
มันเป็นยังไงมันก็ก็ไปอย่างนั้นแหละฮะ
ถูกต้องเลย
อืม
<laughs> ปัจจุบันนั่นคืออนาคตนะถ้าเราฝึกปัจจุบันทุกวันทุกวันอนาคตเราเป็นยังไงอ่ะ
ครับ ครับ อืม มันก็เหมือนเราซ้อมนะเวลาเราเจอความเจ็บป่วยเนี่ยเรานึกถึงพระออกไหม
ถูก
บางทีมันนึกไม่ออกอะลืมไปเลยนะครับ
นึกไม่ออกแสดงว่ากำลังยังไม่พอ
โอ้โห
สายใยกับท่านยังไม่ไม่พอเพียงพอ
ครับ
เพราะธาตุมันบีบเรา มึนแล้ว
อืม เหมือนแค่เจอความทุกข์ความผิดหวังเนี่ยเราก็ไปกับเรื่องราวนั้นเรา
ใช่
นึกถึงพระไม่ออก
บางคนไปเป็นชั่วโมงอ่ะ
ครับ อืม
นี่เรียกว่าสายใยแห่งกรรมไง
ครับ
ที่เรามาบันทึกทุกวันเนี่ยเราบันทึกเพราะตั้งต้องการมีสายใยกับพระ
ครับ
กับไตรไตรสรณาคม กับจักรพรรดิกับหลวงปู่กับพรหมวิหาร
ครับ อืมเพราะฉะนั้นจิตมันต้องฝึกทุกวัน ต้องสร้างความเคยชินให้เขา
โอ้ ถูก ท่านถึงสอนหลวงตาบอกเองกินข้าวทุกวันเองต้องฝึกทุกวัน เองฝึกได้ตอนมีชีวิตมีลมหายใจ
ครับ
ถ้าเองไม่มีรูปเองตายเองฝึกไม่ได้
อืม
ฝึกไม่ได้
ครับ
มนุษย์ไปได้ทุกภูมิของมนุษย์เรานี่มีรูปมีนามเนี่ยมีกายมีใจเนี่ยฝึกไปได้ทุกภูมิในโลกเนี่ย
ครับ
แต่ตายแล้วไปไม่ได้ มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ ไปตามภพภูมิที่ตัวเอง ปฏิสนธินั่นแหละตอนเกิดนั่นแหละ
อ๋อ
ไปพรหมคืออยู่พรหมนั่นแหละ เทวดาแต่ละชั้นก็ไปก็อยู่นั่นแหละ
อืม เหมือนถ้าคนที่เขาได้อารมณ์พรหมอารมณ์เบาแล้วเขาชำนาญในจิตตัวนี้แล้วมันก็จะติดไปเรื่อยๆฮะ
แน่นอน เวลามีปัญหาเขาก็เข้าไปในอารมณ์นั้นนะ เหมือนเรา สวดมนต์เรามีนิมิตบ่อยๆมันก็จะสะสมความรู้สึกในนิมิตตรงนั้นตรงนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้เราไม่อยากสวดเราก็เวลาสวดนะเราก็เข้าไปในอารมณ์ตรงนั้น
ครับ
มันก็จะหายไปเลย
อ่า อยากเข้าเข้าได้เลย
ถูกต้องเพราะมัน ชำนาญเพราะมันชินแต่ที่ทำไงจะให้มันชินน่ะมันก็ต้องฝึกบ่อยๆในตอนเนี้ยมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ก็กินนอนสวดมนต์นี่แหละ
ชำนาญ อื
นะ
ม
คอนเซ็ปต์เนี่ยกินนอนสวดมนต์นะไม่จะทำอะไรเช้าเราก็แจกจับฉ่ายไข่พะโล้ให้กินเนี่ย กินแล้วก็ไปนอนสวดไง
ครับ
สวดไม่มีใครบังคับไหม
<laughs>
ตัวกูเป็นใหญ่ที่สุดแล้ว
ครับ
บังคับกูเองไม่ได้บังคับใครได้ ต้องบังคับตัวเองแล้วล่ะ เวลาตายแล้วใครช่วยเราได้ ไม่มี ไม่มี ที่ท่านบอกอัตหิอัตโนนาโถ มันเป็นภาษาบาลี
ครับ
ช่วยเหลือตัวเอง
ครับ
เวลาทุกข์มันก็ไม่มีใครช่วยเราได้หรอก
ต้องแก้ไขเองเพราะทุกข์เกิดจากเราเอง
เออ เรา เราจะแผ่ความทุกข์ให้คนอื่นเขาจะเอาไหม
ครับ
ขนาดเราแผ่ความสุขให้คนอื่นเขายังไม่รับเลย
อืม
เนี่ยลองแผ่ไปฮะ ยกเว้นวิญญาณนะลองแผ่เอาหมดเลย มนุษย์บางทีแผ่ไปเนี่ย โอ้โห แผ่ไม่เข้า
ไม่เข้า
กำลังด่าผัวอยู่ แผ่ไม่เข้า
ครับ
เพราะจิตไม่รับ เครื่องเครื่องส่งมันส่ง เครื่องรับมันไม่รับไงเข้าใจไหมเออถ้าเครื่องรับเนี่ยพอเราแผ่ปั๊บเราจะรู้สึกว่าเออ
ครับ
ยายนี่รับได้เนี่ยมีความรู้สึกอยู่อะ
ครับ
ออกมานั่นแหละแสดงว่ากำลังสวดมนต์แสดงอารมณ์ดีกำลังดี
ครับ อ๋อเหมือนเราทำบุญเนี่ย สมมติเราอยากแผ่ให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่กับแผ่ให้คนที่เสียไปแล้ว มันรูปแบบการแผ่คนละอย่างกันเหรอ
โอ้คนละเรื่องเลยฮะ แผ่มนุษย์เนี่ยมันตอนที่เราแผ่ อารมณ์มันไปไหนอะ มันเข้าไหมล่ะ
อ่า
ถ้ามันเข้าเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึก นึกถึงเราอยู่นะ
อื
มันจะเห็นภาพเราอยู่
ม ครับ
เพราะเราเป็นตัวแผ่ไงแต่วิญญาณยังไงก็ถึง
ถึง
เพราะมันเป็นวิญญาณเป็นผีเป็นวิญญาณเป็นนามธรรมเป็นผีไง <laughs> มันไม่มีรูป
ครับ
รูปเนี่ยตัว ตัวที่เราปิดบังเราเนี่ยตัวรูปเนี่ยตัวปิดบัง
อ่า
มันมาตาตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง เข้าใจไหมทุก
ครับ
กูกำลังร้องเพลงเพลินๆอยู่เนี่ยกูไม่รับอะไรทั้งนั้นอ่ะ
บุญเบิร์นไม่เอาไม่ไม่เขาไม่เข้าแล้ว
ไม่